สวัสดีครับ ผู้ที่เข้าร่วมกันประชุมวิชาการระดับชาติ ภาษาและวัฒนธรรมไทยในวิถีโลกใหม่ทุกท่านครับ ผมสิทธิเชษฐ์เจนเรื่อย เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาภาษาศาสตร์ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้หัวข้อที่จะนำเสนอก็คือเรื่องถ้อยคำปฏิเสธในภาษาถิ่นโคราช โดยเป็นการทดลองวิจัยภาษาศาสตร์ภาคสนามผ่านสื่อออนไลน์ในภาวะโรคระบาดโควิด -19 ครับ ถ้อยคำปฏิเสธในภาษาถิ่นโคราช การทดลองวิจัยภาษาศาสตร์ภาคสนามผ่านสื่อออนไลน์ในภาวะโรคระบาดโควิด -19 นะครับ โดยประเด็นที่ศึกษาก็คือมีถ้อยคำปฏิเสธ ภาษาถิ่นโคราช แล้วก็เป็นการทดลองวิจัยภาษาศาสตร์ภาคสนามผ่านสื่อออนไลน์นะครับ โดยสิ่งที่คำถามแรกก็อาจจะถามว่าทำไมต้องศึกษาภาษาถิ่นโคราชนะแล้วก็อันที่สองก็คือเป็นประเด็นปัญหาของการศึกษาในภาวะโรคระบาด ช่วงนี้เป็นโดยเฉพาะทางด้านภาษาศาสตร์ภาคสนามนะครับ ทีนี้ในส่วนของการศึกษาว่าทำไมต้องศึกษาภาษาถิ่น ก็จะมีภาษาถิ่นเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญของรูปแปรทางภาษานะครับ ซึ่งจะเก็บรักษาคำศัพท์ เดิมรูปเดิมเนี่ยไว้ค่อนข้างเยอะ ในท้องถิ่นเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจากส่วนกลางถูกไหมแล้วในส่วนกลางที่มีการใช้เยอะเนี่ยภาษามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ตอนขอบเนี่ย เหมือนความเจริญมันยังไม่ถึงอะไรเงี้ยสิ่งที่เดิมๆมันจะรักษาไว้อยู่นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่มันถูกละเลยไปแล้วก็บอกถึงการอพยพเคลื่อนย้ายของประชากรการ กระจายของภาษาแล้วก็ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ ช่วยระบุขอบเขตนะครับ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือภาษามันสื่อสารความเชื่อความคิดนะครับดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่ ภาษามันสูญเท่ากับภูมิปัญญาก็จะสูญไปด้วยนะครับ และบางครั้งก็ใช้ในการสืบสวนอาชญากรรมได้ด้วยอย่างเช่น ลาบอฟที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคนนี้ไม่ได้มาจาก ไม่ได้มาจากนิวยอร์ก อย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นบอสตันเป็นต้น ทีนี้ ทำไมเราต้องศึกษาภาษาถิ่นโคราช เนื่องจากถ้าตามภูมิศาสตร์เดิมถ้าเป็นพื้นที่ตามโบราณคดีนะครับบริเวณนั้นน่ะคือจุดที่เป็นรอยเชื่อมต่อระหว่าง3พรมแดนสำคัญ มีลาวมอญ ลาวไทยแล้วก็เขมรนะครับแล้วก็บริเวณนี้สังเกตว่าสีสันหลากหลายมากนั่นก็คือหน่วยคำเนี่ย มันเกิดการ ปนภาษานะครับเป็นการปนภาษา หรือเรียกว่าสัมผัสภาษานะครับ ทีนี้ จากพื้นที่ ภาษาถิ่นนะครับ ก็เห็นว่าเรามีศัพท์หลากหลายก็ภาษาถิ่นโคราชนับเป็นภาษาไทยอันหนึ่งนะครับถ้าแยกตระกูลระหว่างไทยกับลาว จริงๆไทยกับลาวคือภาษาตระกูลเดียวกันเนาะแต่อันเนี้ยจะถือว่าเป็นภาษาที่ อยู่ในตระกูลไทยนะครับเพราะว่า วรรณยุกต์แล้วก็คำศัพท์ส่วนใหญ่เป็นคำไทยแต่ก็จะเจอประปรายนะครับมีทั้งเขมรแล้วก็ มีส่วนที่ไม่มีข้อมูลด้วยนะครับทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่าที่เป็นภาษาถิ่นโคราชเพราะเป็นบริเวณที่มีการสัมผัสภาษาของกลุ่มชนชาติพันธุ์หลากหลายและทีนี้ก็สิ่งสำคัญคือมันไม่ได้ใช้เป็นภาษามาตรฐานที่เป็นราชการนะดังนั้นในระบบโรงเรียนเนี่ยไม่มีการเรียนเหล่านี้นะครับต่อมาเป็นภาษาที่ ไม่มีระบบตัวเขียนดังนั้นเมื่อมันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ภาษาถิ่นโคราชเนี่ยจะมีความแตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานก็คือวรรณยุกต์นะครับแล้วก็คำศัพท์ต่างๆเมื่อวรรณยุกต์มันต่างกันนิดหน่อย คนก็จะเลือกใช้ตัวเขียนที่เป็นรูปแบบไทยมาตรฐานถูกไหมครับเพราะว่าเราชินกับรูปแบบนั้นแล้ว ดังนั้นแล้วเราจะจับอย่างไรว่า นี่เป็นภาษาถิ่นโคราชคนโคราชกำลังแสดงอัตลักษณ์ตัวตนอยู่บนพื้นที่สู่โซเชียลมีเดียนะครับ และในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเชื่อมโยงกับการศึกษาแบบหลักภาษาก็คือลักษณะของภาษาที่เกิดบริเวณนี้ ทีเนี้ย จากที่ตัวเองนะครับศึกษาก่อนหน้านี้ก็คือดูพลังชีวิตของภาษาถิ่นโคราชว่าอ้าว ก่อนหน้านี้ คือ เรารู้ เราคิดหรือยังว่าภาษาถิ่นโคราชเนี่ยมันเป็นภาษาที่อันตรายเขาเรียกว่า endangered ใช่ไหมครับโดยมันอยู่ในภาวะที่ถูกคุกคามอยู่เพราะอะไรเพราะว่า children ถ้าระดับเนี้ยเด็กจะต้องการที่จะเรียนภาษาถิ่นในบ้าน อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะไม่ได้พูดภาษาถิ่นโคราชที่บ้าน อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งมันเป็นรุ่นที่ น่าสนใจว่าเนี่ยจากการที่ศึกษาของตนเอง ปีก่อนนะครับก็พบว่า พูดภาษาอะไรกับลูก ซึ่งก็จะเห็นว่า มีการส่งต่อเพียงแค่ประมาณ อันจริงๆมันก็เยอะกว่าเนาะ 53% แต่เห็นไหมครับมันมีบางส่วนที่ไม่ได้ส่งต่อภาษาถิ่นโคราชให้กับรุ่นลูกนะดังนั้น คนก็จะหายไปนะครับคนที่พูดก็จะหายไป ทีนี้ พอผู้ปกครองไม่ถ่ายทอดภาษาถิ่นสู่รุ่นลูกแล้วก็อยู่ในภาษาที่อยู่ในระดับคุกคามและอีกอย่างก็คือไม่มีระบบตัวเขียนนะครับเมื่อไม่มีระบบตัวเขียนก็ดังนั้นภาษาถิ่นโคราชเนี่ยควรได้รับการฟื้นฟูนะครับ ทีนี้ ที่ต้องศึกษาถ้อยคำปฏิเสธก็เพราะว่าเป็นถ้อยคำหรือ utterance เนี่ย เป็นเหมือนอัตลักษณ์สำคัญของภาษาถิ่นโคราชเลยดังที่ปรากฏอยู่ในพจนานุกรมออนไลน์ของภาษาถิ่นโคราชนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งก็รวบรวมมาจากอาจารย์ดร.เมธนะครับทีนี้จักเดจักเดอย่างเงี้ย ไม่รู้ดอก อย่างนี้เป็นต้นเป็นสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์แทนกลุ่มคนโคราชเลยนะครับคนที่พูดภาษาถิ่นโคราช ทีนี้เมื่อจะศึกษาแล้วก็เกิดปัญหาของการศึกษาภาษาถิ่นภาษาศาสตร์ภาคสนามนะครับเนื่องจาก ภาวะโรคระบาดโควิด -19 นะครับจึงต้องการศึกษา ความเป็น คือพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่พหุภาษานะครับแล้วก็จะมีกรณีคล้ายๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง case study ที่น่าสนใจก็คืออินเดียนะครับอินเดียเนี่ยเป็นดินแดนที่มีอย่างน้อยๆเนี่ยภาษาราชการ 22 ภาษาแล้วก็มีภาษาถิ่นถึง 19,500 ดังนั้นบางทีเขาไม่เกิด mutual intelligible คือไม่สามารถเข้าใจกันได้นะครับดังนั้น เขาจึงต้องมีมาตรการในการทำ ทางสื่อนะเพื่อสื่อสารโดยเขาก็จะต้องมีทีมเว็บไซต์ที่ทำ50 โปสเตอร์หรืออินโฟกราฟิกต่างๆเนี่ยถึง50 ภาษา นะครับ แต่ในภาษาไทยในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมี การสื่อสารหลายภาษาอยู่นะครับแต่จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็คือภาษาหลักที่เป็นภาษาเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านถูกไหมครับแล้ว ทีนี้ ที่เป็นชนชาติพันธุ์ล่ะที่เป็นกลุ่มเล็กชนกลุ่มน้อย เราแทบไม่มีเลยนะครับ ก็เลยเห็นความสำคัญว่า อาจจะต้องศึกษาภาษาถิ่น บางถิ่นเพื่อเป็นตัวอย่างก่อนนะครับแล้วก็ปัญหาการสื่อสารเนี้ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมันไม่ใช่แค่เราสามารถเกิด การเข้าใจซึ่งกันและกันได้แต่มันไม่ได้เข้าใจแบบ 100% แล้วก็ไม่ได้ยินยอมเพราะความต้องการของ รัฐบาลและของประชาชนอาจจะไม่ตรงกันนะครับต่อมาทีนี้ภาษาถิ่นเมื่อเราพูดถึงภาษาถิ่นมันมี2ความหมายนั่นคือภาษาถิ่นที่เป็นกลุ่มย่อยทางสังคมกับภาษาถิ่นตามภูมิภาคนะครับโดย งานวิจัยนี้ก็เพื่อศึกษาถ้อยคำภาษาคำปฏิเสธในภาษาถิ่นโคราชโดยใช้ระเบียบวิธี ทางภาคสนามนะครับแต่ผ่านสื่อออนไลน์นะครับทีนี้ การศึกษาก็จะใช้แบบสอบถามออนไลน์การสัมภาษณ์ออนไลน์บันทึกการสนทนาอันนี้เป็นตัวอย่างของ ผู้ที่ศึกษานะครับแล้วก็ได้มา35คนแต่ว่าคำตอบที่ใช้ได้ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยจะได้33นะครับ ก็เลยข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนบางส่วนจะเป็นโผล่ขึ้นมา34บางส่วนจะเป็น33นะครับ จากการ สัมภาษณ์ออนไลน์เนี้ยเราใช้คำถามกระตุ้น คำปฏิเสธโดยเป็นแบบกึ่งเรื่องเล่าขนาดย่อมนะครับก็คือเล่าให้เป็นอันแรกเนี่ยเป็นคำถามทั่วไปเพื่อเปิดเป็นกว่าเปิดกว้างเลย แต่เราจะได้คลังคำศัพท์อีกชุดหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับ เราจะได้คลังคำศัพท์อีกแบบหนึ่งแต่เมื่อเรากำหนดสถานการณ์ด้วยเรื่องเล่า เริ่มต้นจากข้อ2เนี่ยแกรู้จักคนชื่อเบือกไหมDo you know the one whose name is เบือกนะ ใคร รู้จักคนชื่อเบือกหรือเปล่านะหรือ อันนี้ย้ำถามย้ำอันเดิมว่าคนชื่อเบือกเขาคือใครอันนี้จากเดิมรู้ไหมมันเป็น yes no question ถูกไหมครับแต่แล้วก็ เขาคือใครนะมันคือเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็ย้ำด้วยคำถามที่สี่ว่า คนชื่อเบือกไม่ใช่คนบ้านแกดอกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หรอกเหรอนะก็เป็น yes no question เหมือนกันนะครับต่อมา แล้วเราจะทำยังไงล่ะมันเป็นคำถามที่ถามเป็นคอนเทนต์ละนะจะทำอย่างไรถึงจะหาคนชื่อเบือกนี่เจอแล้วก็เป็นสถานการณ์สมมุติว่าคนชื่อเบือกเป็นคนร้ายตำรวจกำลังตามหาแกจะให้มันพักบ้านแกไหม สมมุติว่าคนชื่อเบือกเนี่ยเป็น คนร้ายแล้วตำรวจกำลังตามหาแล้วจะให้พักบ้านเธอหรือเปล่า หรือสำเผื่อว่าก็แปลว่าสมมุติว่าเหมือนกันสำเผื่อว่า แกรู้ว่าตาหมอชื่อเบือกนั่นมันอยู่กันไหนแกจะช่วยฉันตามหาไหม นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น yes no question เหมือนเดิมแต่อยู่ในเนื้อเรื่องถูกไหมครับ แล้วก็สมมุติว่าคนชื่อเบือกนั่นมีปืนแล้วจะทำยังไงอ่ะ คราวนี้ต้องปฏิเสธละถูกไหมเขาจะยิงเราเราก็ต้องปฏิเสธเป็นต้น ทีนี้ ข้อ9คราวนี้ แล้ว บอกแล้วว่ารู้จัก สมมุติไอ้ก่อนนั้นนะมันพูดมาคือโกหกหมดเลยนะแล้วก็บอกว่ารู้จักอ้าวอยู่เพิ่งมาหาเพิ่งเจอแล้วเขาจะกลับมาแล้วก็จะบอกยังไงนะ แบบนี้แล้วทำให้เรื่องราวเนี่ยมันสนุกแล้วคนอยากตอบนะคือตอบเล่นๆสนุกสนานแล้วมันค่อนข้างจะกระตุ้น สิ่งที่เป็นธรรมชาติในการใช้ภาษาจริงทีนี้ผลของการศึกษานะครับก็จากการศึกษาทั้งหมด35ได้มา33บางอันก็ จะ ไม่ได้แบบ ตรงเป๊ะนะก็เก็บได้แบบใช้ที่ valid นะก็จะอยู่33ทีนี้ ก็จะเห็นการกระจายด้านอายุนะซึ่งดีมากนะครับจะเห็นกลุ่มใหญ่3 คัน3กลุ่มสำคัญ ซึ่งเป็นกลุ่ม 15 ถึง 25 24% 30% ก็จะเป็นกลุ่ม กลุ่ม36ถึง45นะครับเนี่ยดีมากที่มันค่าแล้วก็ยิบก็คือ3กลุ่มตรงนี้นะครับกลุ่มตรงกลางค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้สูงอายุก็อาจจะไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องสัมภาษณ์นะครับ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันอาชีพส่วนใหญ่ รับราชการทีนี้อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของการวิพากษ์ว่าถ้าเราจะต้องศึกษาภาษาถิ่นหรือภาษาที่เป็นชนชาติพันธุ์จริงๆแล้ว คนที่มีรายได้น้อยหรือว่าคนที่การศึกษาต่ำ คนศึกษาน้อยเนี่ยก็จะไม่ค่อยสามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้นะครับ อ่ะแล้วเมื่อได้ คำคลังคำศัพท์ทั่วไปนะครับที่ถามด้วยคำถามแรก จะได้คำนี้ อันนี้ก็เป็นรูปแปลที่สังเกตว่าถ้าเราพอเราไม่มีรูปเขียนเนาะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคำที่แสดงความรู้สึกอย่างเงี้ย จะมีลักษณะที่มันหลากหลายมากนะครับก็เลยต้องมาคิดคำนวณว่ามันเป็นร้อยละเท่าไหร่อย่างไรนะครับต่อมา มันจะเจอคำที่เป็นคำปฏิเสธเลยบางทีพอสอนภาษาไทยให้กับ ชาวต่างชาติเนี่ยจะบอกว่า ทำไมภาษาไทยไม่มีคำว่า no นี่ไงเรามีคำว่าเปล่าเนี่ยเป็น empty เนาะซึ่ง เปล่าเพียงลำพังเนี่ยก็จะมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะแต่เหมือนเปล่าเราก็ต้องตามด้วย สิ่งอื่นๆนะครับ เป็นคำเป็นวลีเป็นประโยคอย่างนี้เป็นต้นทีนี้สำคัญเลยตัวนี้เป็น keyword เป็นไฮไลท์นะครับก็คือจักแหลว จักแหลวจักเดะนะครับ โดยปรากฏ เดี่ยวๆปรากฏร่วมกับคำอื่นอยู่ มีจักแหลว20 ครั้งนะครับ ซึ่งมันปรากฏเกินจำนวนผู้ตอบคำถามเพราะว่าในประโยคนั้นนะมันก็จะแทรก มีจำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกตว่า ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นจักจักแดวนะครับ จะไม่ค่อยอยู่ลำพัง ต่อมา ทีเนี้ยไอ้คำที่เป็นคำบอกปฏิเสธที่เป็น adverb ของภาษาไทยเนาะเป็น not อย่างเงี้ยก็จะมีคำว่ามิ ไม่ซึ่งคำว่าไม่เนี่ย ก็จำปาทิพย์ <laughs> ขอมาจำปาทิพย์บอกว่าไม่มิได้ มิได้หรือหามิได้เนี่ยกลายเป็นคำว่าไม่นะครับ ต่อมา มิก็สามารถเอาไปบวกกับคำอื่นๆได้หมดเลยมิรู้ทีนี้เนื่องจากว่าคำว่าจักแล้ว จักมันแปลว่ารู้จักแล้วคำว่ารู้ก็แปลว่ารู้ แล้วรู้กับรู้จักใช้คนละบริบทกันอันนี้น่าสนใจนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ ซึ่งตัวเนี้ยจะปรากฏ พอสมควรบ่อยพอสมควรนะครับ ต่อมาไม่รู้ กลายเป็นไม่รู้ ซึ่ง คำว่าไม่ เสียงมันต้องเป็นเสียงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เกิดการแปลนะครับก็ จะกลายเป็น คำว่ารู้กลายเป็นรู้ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเสียงตามระบบของภาษาถิ่นโคราชอยู่แล้ว ทีนี้ ยังมีคำว่ามิใช่ นะครับมิใช่ด็อก แล้วก็ การปรากฏร่วมกับคำอื่นๆก็จะมีคำอื่นๆเช่นเป็นไอ เป็นอย่างไรเหรอเป็นคำถามใช่ไหมครับมีคำเหล่านี้ซึ่งเป็นคำถาม ดังนั้นเมื่อสรุปวิธีนะครับ วิธีนอกจากจะปรากฏคำปฏิเสธเหล่านั้นแล้วก็ยังพบวิธีการปฏิเสธในรูปแบบอื่นเช่นการด่ากลับ นะครับซึ่งก็เป็นการใช้คำ swear word นะสบถนั่นเอง บ้าละวะก็คือบ้าละสิจิบ้านี่จะบ้าเหรอ อีบ้าใหญ่เธอบ้ามากอันนี้พยายามแปลให้เข้า ให้สุภาพนะครับแล้วก็ ดีแทนเนาะดีแทนเนาะก็คือดีจังเลยเพลงประชดนะครับก็แล้วแต่เด้ให้เลือกเอา ก็ยังชาติว่าเนาะอันนี้ไม่เข้าใจความหมายจริงๆนะแต่ว่าก็มีเคยได้ยินการใช้ปรากฏสิ่งนี้นะครับแล้วก็ทีเนี้ยที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือการสูญเสียหน่วยคำปฏิเสธนะครับในเช่นในคำว่า เห็นเคยได้ยินเห็นเคยได้ยินอ่ะ แต่ความหมายมันคือปฏิเสธเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและละเอียดอ่อนมากเราจะต้องเข้าใจเรื่องของวัจนกรรมก็คือความมุ่งหมายของการสื่อสารนะครับว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ต่อมา ดอกนี่จะเป็น particle ที่ แสดงบ่งความปฏิเสธนะครับแล้วก็มีวิธีการปฏิเสธอื่นๆเช่นไปถามคนอื่นดูสิผลักภาระนะผลักภาระให้คนอื่นไปถามเขาดูถั่วอย่างเงี้ยไปถามเขาดูสิซึ่งปรากฏถึง19ครั้งนะครับ โดยสรุปก็จะเห็นการใช้ วิธีการกล่าวคำปฏิเสธที่เยอะที่สุดก็คือใส่คำว่ามิเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยกริยานะครับดังนั้นมันเป็นคำช่วยกริยานะครับสรุปก็จะเห็น การกล่าวปฏิเสธในภาษาถิ่นโคราช5วิธีนะครับได้แก่ การใช้หน่วยคำปฏิเสธเพื่อบ่งชี้วัจนกรรมก็คือวัตถุประสงค์ของการสื่อสารการถามกลับการให้ไปถามผู้อื่นแทนตนการใช้คำสบถหรือคำประชด แล้วก็ใช้คำถามถ้อยคำบอกเล่าแต่มีความหมายปฏิเสธก็คือดอกอย่างเงี้ยหรือความหมายที่มันตัดทอนหายไปเห็นเคยได้ยินนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ มันแสดงอย่างนี้ก็จะค่อนข้างช่วยเสริมเรื่องของการศึกษาภาษาในเชิง แบบลักภาษานะครับแล้วก็เห็นว่าปรากฏอยู่กับคำไหนได้บ้าง ซึ่งก็จะมี แจกแจงความถี่ออกมาเป็นนี้อย่างนี้นะครับ ที่อธิบายไปแล้ว นะครับทีนี้มีคำถามหนึ่งจากผู้ทรงคุณวุฒิก็ให้ ถามว่าแล้วคำว่าเดทเนี่ยที่บอกว่าในบทคัดย่อจะเขียนบอกว่าเป็นคำภาษาเขมรเนาะเรารับน่าจะรับมาจากเขมรอีกทีแต่คำเดิมจริงๆคือจีนนะครับซึ่งแปลว่าที่นั่นเองนะครับแล้วมันเกิดการ grammaticalization คือการเปลี่ยนแปลงการกลายเป็นคำไวยากรณ์นะครับซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็น particle สรุปคือ การศึกษาถ้อยคำปฏิเสธในภาษาถิ่นโคราชโดยใช้การทดลองพื้นที่เสมือนเนี่ยก็ปรากฏว่าการใช้สื่อในนี้ในสื่อ Facebook ทั้ง Facebook Fanpage ต่างๆเหล่านี้ เนื่องจากว่าเราสร้างเพจขึ้นมาใหม่ แล้วทำให้คนยังไม่รู้จักนะจึงได้จำนวนที่ไม่มากพอดังนั้นถ้ามีการโปรโมทการนำเสนอที่ดีขึ้นนะครับก็อาจจะได้รับคนที่เยอะขึ้น นะครับทีนี้ในส่วนของการทำแบบสอบถามมันมีข้อดีของการที่ เราไม่ต้องเดินทางนะไม่ต้องไปเสี่ยงโรคแล้วก็การเก็บข้อมูลพอมันได้มันก็จะได้ตัวอักษรมาเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป annotate เขียนข้อมูลออกมาแต่ปัญหาคือเราจะไม่ได้เสียงที่แท้จริงนะครับเราไม่เห็นสีหน้าท่าทางแล้วเราเดาความหมายได้ยากนะครับ ก็ สุดท้ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ